สรุปแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงในประเทศไทย คลิปเดียวจบ หนึ่ง. สำคัญยังไง เป็นมรดกโลกยูเนสโกที่พิสูจน์ว่าคนไทยโบราณ ห้าพัน ปีก่อน มีอารยธรรมสูงมาก รู้จักทำเกษตรและหลอมโลหะได้เอง โดยไม่ต้องรอเทคโนโลยีจากจีนหรือตะวันออกกลาง สอง. จุดเด่นที่ต้องจำ หนึ่ง. ไหบ้านเชียง เอกลักษณ์คือ ลายเขียนสีแดง รูปก้นอ๋อยบนพื้นนวล สอง. นวัตกรรม พบร่องรอยการทำนา แกลบข้าว การเลี้ยงสัตว์ และเครื่องประดับลูกปัดแก้ว สาม. ความเชื่อ พบการฝังศพพร้อมข้าวของเครื่องใช้ สะท้อนเรื่องโลกหน้า สาม. ที่มาการค้นพบ ปี สองพันห้าร้อยหก สตีเฟนยัง นักศึกษาชาวอเมริกัน บังเอิญสะดุดรากไม้ล้ม แล้วไปเจอขอบไหที่โผล่ขึ้นมา